ทางด้านของสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้ร่วมกับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีค่ะสำรวจปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของระบบไฟฟ้านะคะที่ทำให้เกิดผลกระทบกับโรงสูบน้ำดิบเทศบาลเมืองหัวหินภายในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีทำให้น้ำดิบที่ส่งเข้ามาสู่อ่างเก็บน้ำหัวหินนะคะมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะผลิตและก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ
แรกสายเปลือย ระบบไฟฟ้าเองก็มีตั้งแต่ recloser พวกนี้ค่อนข้างเป็นสายเปลือยมาเหมือนกันตอนนี้ถ้าประปา ให้มันมั่นคงขึ้น
เมื่อบ่ายวันนี้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยนายสุเทพเที่ยงน้อยผู้อำนวยการกองการประปาเทศบาลเมืองหัวหินได้เข้าพบนายชัยยุทธมีชูคุณผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเกิดกระแสไฟฟ้าดับเป็นช่วงๆทำให้เกิดปัญหากับโรงสูบน้ำดิบเทศบาลเมืองหัวหินที่ตั้งอยู่ภายในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีไม่สามารถส่งน้ำดิบมายังอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอ่างเก็บน้ำหัวนาและอ่างเก็บน้ำดำเนินเกษมได้ในปริมาณที่ต้องการทำให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนและปัญหานี้เองทำให้เกิดแรงดันน้ำภายในเส้นท่อที่เป็นท่อเดิมได้รับแรงผลกระทบจึงเกิดการแตกในหลายๆจุดในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินซึ่งการประปาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกทำการแก้ไขซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตามการประปาเทศบาลเมืองหัวหินได้แจ้งไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น โดยนายชัยยุทธมีชูคุณผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีได้กล่าวว่าได้สำรวจในเบื้องต้นแล้วพบว่าบริเวณลายของสายไฟฟ้าที่เป็นสายเปลือยภายในพื้นที่ของเขื่อนชลประทานปราณบุรีมีสภาพเก่าและเสียดสีกับต้นไม้ที่ขึ้นปกคลุมขั้นตอนแรกที่ต้องเร่งแก้ไขคือการตัดต้นไม้กิ่งไม้ที่ปกคลุมการเสียดสีกับสายไฟฟ้าพร้อมทำปลอกหุ้มสายไฟฟ้าทั้งหมดและต้องประสานกับทางเจ้าหน้าที่เขื่อนชลประทานก่อนเนื่องจากเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันไม้ส่วนขั้นตอนที่2เป็นแผนระยะยาวที่ทางการไฟฟ้าต้องดำเนินการสำรวจหาสาเหตุในส่วนอื่นๆเพื่อปรับปรุงสายไฟฟ้าแรงสูงใหม่โดยจะต้องใช้เวลาและต้องประสานกับทางเทศบาลด้วยเพราะจะต้องตัดกระแสไฟฟ้าเป็นช่วงๆซึ่งผู้ใช้น้ำประปาพื้นที่หัวหินจะต้องได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำไม่เพียงพออย่างแน่นอนและต้องใช้งบประมาณกว่า30ล้านบาทซึ่งขณะนี้เตรียมนำเสนอเพื่อเข้าแผนดำเนินการกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทางการไฟฟ้าจะนำช่างออกสำรวจพร้อมอุปกรณ์ออกตัดแต่งต้นไม้ตามจุดต่างๆที่เกิดปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวหัวหินและปราณบุรีด้วยคาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการรวมทั้งสิ้น 3-4 วันซึ่งทางเทศบาลเมืองหัวหินพร้อมให้การสนับสนุนงบประมาณการดำเนินการในครั้งนี้
นะครับ ในพื้นที่ของการไฟฟ้าปราณบุรีนะครับที่มีผลกระทบกับการใช้น้ำของเทศบาลหัวหินนะครับและในพื้นที่ของประชาชนหัวหินนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปราณบุรีนะครับได้สำรวจในเบื้องต้นแล้วนะครับพบว่า ในรายที่ภายในพื้นที่ของชลประทานนะครับมีต้นไม้ค่อนข้างจะหนาแน่น นะครับ ขั้นต้น เริ่มแรกคือขั้นตอนขั้นต้นขั้นแรกคือเร่งด่วนงานเร่งด่วนของเราคือต้องตัดต้นไม้นะครับ ขณะนี้เราได้ประสานกับชลประทานเรียบร้อยนะครับ เดิมเนี่ยตรงจุดนี้ปัญหามันน้อยไม่มี แต่ขนาดก่อนสงกรานต์เนี่ยมันเป็นความถี่เกิดขึ้นมากมายนะครับ พอผลกระทบนี้ปั๊บเราถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้แล้วจุด ความจุดอ่อนมันเกิดขึ้นในระบบค่อนข้างจะสูงและดูทั้ง เป็นทั้งของไฟฟ้าอาจจะเป็นของทั้งของไฟฟ้าและในพื้นที่ของเขื่อนชลประทานด้วยซึ่งเป็นระบบเก่าแล้ว นะฮะเราจะเข้าไปดูแลแล้วก็ ประสานงานกับทางเทศบาลด้วยนะครับส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆในพื้นที่ที่ในเขตชลประทานอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ให้ ทางเทศบาลช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะครับเราจะยินดีให้ความสำคัญตรงนี้มาครับ
ด้านนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินที่ได้รับมอบหมายจากนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินให้ดูแลรับผิดชอบการประปาเทศบาลเมืองหัวหินได้กล่าวขออภัยพี่น้องประชาชนชาวหัวหินหลังจากได้รับผลกระทบจากปัญหาของน้ำประปาตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์มานั้นการประปาเทศบาลเมืองหัวหินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหัวหินนำรถออกแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาท่อประปาแตกตามจุดต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงการออกประชาสัมพันธ์ไปตามจุดต่างๆที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการหยุดจ่ายน้ำเพื่อให้ประชาชนได้เตรียมสำรองน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพออีกด้วย
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทางเทศบาลเมืองหัวหินก็ได้มีการจัดนะครับ น้ำประปาโดยการนำของงานป้องกันนะครับได้เข้าไปช่วยเหลือใช้รถดับเพลิงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ในที่สูงๆนะครับขณะนี้นะครับเหตุการณ์ก็เริ่มปกติแล้วนะครับ ทางด้านเทศบาลเมืองหินนะครับโดยกองการประปาหัวหินนะครับกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวหินด้วยนะครับที่มีอุปสรรคนะครับในการใช้น้ำในช่วงสงกรานต์นะครับโดยเฉพาะปีนี้สงกรานต์เมืองหินนั้นนะครับประชาชนทางกทมก็ดีและจังหวัดใกล้เคียงก็ดีได้มาเที่ยวหินเป็นจำนวนมากนะครับปัญหาที่เกิดทางเทศบาลเมืองหินไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็ ปฏิบัติงานกันอย่าง เคร่งครัดแล้วก็ทุกแผนกนะครับทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจได้ว่านะครับเหตุการณ์ปกติขึ้นมาแล้วนี่นะฮะทางการประปาหัวหินจะส่งน้ำได้สมบูรณ์นะครับตั้งแต่บัดนี้ต้นไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ